สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราพาไปเลาะกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิปฉลอง ช่องเรามีผู้ติดตามครบ 100,000 คนนะครับ เป็นการฉลองล่วงหน้าเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งได้ 380 คนนะครับ
338
338 นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นการรีวิวเต็นท์ที่พวกเราใช้นะครับ เต็นท์ที่พวกเราใช้เนี่ยเป็นเต็นท์ยี่ห้อ Heimplanet นะครับ เป็นยี่ห้อจากเยอรมนี รุ่น The Cave นะครับ The Cave ก็คือ ถ้ำนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า The Cave ครับ นี่คือเต็นท์ของเรานะครับ เราจะเห็นว่า มีความแปลกนะครับ ไม่เหมือนกับเต็นท์ทั่วไป ถูกต้องแล้วครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ ที่ใช้การเป่าลมนะครับ ขึ้นโครงโดยการเป่าลม นี่คือชื่อยี่ห้อนะครับ Heimplanet รุ่น The Cave นะครับ The Cave เนี่ยจะมีสันฐานเป็น 5 ดาวนะครับ ไคโลคาโมเนี่ยคือสีครับ สีคาโมสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ คำว่า The Cave เนี่ยก็คือนี่แหละครับ มันมีประตูทางเข้าแค่ทางเดียวเท่านั้น นะครับ ก็เหมือนถ้ำใช่ไหมครับ พอเปิดนะครับ เปิดออกมาปุ๊บก็จะมีประตูด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ใช้วางรองเท้าได้นะครับ นี่ วางรองเท้าได้ ตรงนี้พอแกะออกมาแล้วเนี่ย จะมีกระเป๋าเก็บตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่จะให้เราม้วน แล้วก็เก็บนะครับสำหรับคนขี้เกียจจะดีมากเลยนะครับ คือว่า เรายัดใส่กระเป๋านี้เลย อย่างนี้นะครับ ข้างในก็เป็นมุ้งนะครับ แล้วก็เป็น2ชั้นเหมือนกันนะครับ ก็คือ ชั้นมุ้งนะครับ กับชั้นบังแสงนะครับ ข้างในก็จะมีช่องเก็บแบบนี้เหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบพวกเรานะครับ เราไม่ต้องม้วน เราแค่เอามายัดใส่นี้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
อันนี้ปิดเฉพาะมุ้งนะครับ
นี่คือตอนที่ปิดหมดนะครับ จุดที่ดีก็คือว่าตอนกลางคืนเนี่ย เราสามารถปิดเฉพาะมุ้งข้างในนะครับ ป้องกันแมลงกันยุง แล้วก็ ปิด กันไม่ให้คนเห็นด้านนอกเอานะครับ ซึ่งมันจะทำให้มีช่องระบายอากาศเข้ามาในเต็นท์ได้นะครับ มาดูภายในเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ที่มี ด้านใน เป็นมุ้งเหมือนเต็นท์ทั่วไปนะครับ แล้วก็โครงด้านนอกเป็นผ้ากันน้ำนะครับ เต็นท์นี้เนี่ยจะมีกระเป๋าเยอะมากนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ อีกฝั่งก็มีอีก 6 นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีกระเป๋าให้เราถึง 12 กระเป๋านะครับเผื่อจะใส่ต่างๆ อันนี้เนี่ยเราสามารถใส่ไฟเข้าไปข้างบนนะครับ มันจะทำให้ไฟเป็นแบบแสงฟุ้งตอนกลางคืนนะครับ ด้านการระบายอากาศนะครับ ครึ่งบนเนี่ยจะเป็นมุ้ง ส่วนข้างล่างจะเป็น ผ้า กันน้ำนะครับ พูดเรื่องอากาศอุณหภูมิความร้อนความอบอ้าวภายในเต็นท์นะครับ เต็นท์นี้ผมใช้คำว่าอาจจะอบอ้าวกว่าเต็นท์อื่นๆนิดหน่อย เพียงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเขามีทางเข้าเพียงแค่ทางเดียว ตามชื่อ The Cave ที่แปลว่าถ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศก็อาจจะโฟลได้ลำบากหน่อย แต่ว่าก็มีช่องระบายทั้ง 5 ทิศทางอย่างที่เราเห็นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากเต็นท์อื่นๆที่ผมเคยใช้มากนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย ต่อให้เต็นท์ยี่ห้อไหนกลางวันเราก็ไม่สามารถอยู่ข้างในเต็นท์ได้อยู่แล้วนะครับ ด้านนอกนะครับจะมีช่องระบายอากาศนะครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้แท่งนี้ในการตั้งได้ อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดทั้ง 5 ด้าน นี่คือพื้นที่ด้านในนะครับ ระหว่าง ปลายชีทด้านนอกกับ ด้านในนะครับจะเห็นได้ว่ามีการ ระบายอากาศอยู่ตรงนี้ ด้านความสูงของเต็นท์นะครับ สามารถนั่งได้ยืนไม่ได้นะครับ นั่งแล้วก็จะเหลือที่ระหว่างหัวกับเพดานเต็นท์เนี่ยประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะครับสำหรับผู้ใหญ่ ข้างล่าง พื้นเต็นท์นะครับก็เป็นผ้าใบกันน้ำทั่วๆไปนะครับ ซึ่งมีการซีลกันน้ำตรงรอยตะเข็บแล้วอย่างดีนะครับ ผ้าใบด้านในค่อนข้างกว้างนะครับ เราสามารถใส่ ฟูกที่นอนนะครับ ขนาด 5 ฟุตนอนได้เลยนะครับ แล้วยังเหลือพื้นที่ไว้วางกระเป๋าอีกนิดหน่อย นะครับ เหมาะสำหรับ 2-3 คนนะครับ 2 คนนี่กำลังสบายเลย 3 คนยังไหวเลยนะครับ จุดอ่อนนิดๆนะครับ ก็คือตรงทางเข้านี่นะครับ มันจะยื่นขึ้นมาสูงบางที พอเราข้ามเข้าไป เราอาจจะสะดุดได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง แล้วก็ไฟชีทด้านนอกเนี่ยจะเชื่อมกับโครงแข็ง ด้วยสลักแบบนี้นะครับ ทั้ง 5 ด้านเช่นเดียวกัน ตรงนี้คือจุดที่สามารถใส่สมอบกได้นะครับ มีทั้งหมด 5 จุดสำหรับเวลาที่ลมแรงจริงๆนะครับ แต่ผมไม่เคยได้ใช้เลย นะครับ นอกจากนั้นด้านนอกเนี่ยยังสามารถที่จะ ต่อเชือกเพื่อดึงเพิ่ม การระบายอากาศข้างในได้นะครับมีทั้งหมด 2 จุดเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เต็นท์เนี่ยตั้งอยู่แบบไม่ได้ใช้สมอบกเลยนะครับตั้งแต่ผมใช้เต็นท์นี้มานอนมาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยประมาณ30 คืนแล้วเนี่ยยังไม่เคยต้องใช้สมอบกเลยเพราะว่าเวลาเราเอาข้าวของเข้าไปข้างในเอาที่นอนเข้าไปข้างในนะครับมันก็เป็นน้ำหนักกดทับเต็นท์ได้ทำให้เต็นท์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสมอบกเลยครับ แล้วจากตัวเต็นท์ที่มันไม่สูงมากนะครับประมาณ1 เมตร เมตร 20นะครับก็ทำให้ ลมเนี่ยไม่ต้านลมมากเท่าไหร่นะครับ โครงแข็งนี้ถามว่ามัน แข็งแรงไหมนะครับแข็งมากเลยนะครับข้างในเป็นลมแต่แข็งมาก เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับเขาจะทาชั้นพิเศษ ไว้สำหรับ ป้องกัน รอยถลอกหรืออะไรที่มันเสียดทานหินดิน ตรงพื้นนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้มี ผ้าใบรองนะครับ ท่อนี้ที่ อยู่ข้างใต้ที่สูบลมมีทั้งหมด5จุดนะครับท่อนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับให้เราบีบ เพื่อให้ลมแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่เชื่อมถึงกัน นะครับเพราะฉะนั้นสมมติมันมีบางจุดที่รั่วเนี่ย ถ้าเราหนีบไว้มันก็จะรั่วจุดเดียว มันจะไม่ข้ามไป ทิศอื่นนะครับซึ่งก็ยังทำให้เต็นท์เนี่ยยังสามารถที่จะ คงโครงล่างอยู่ได้ไม่ล้มนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีชุดปะมาให้ด้วย นี่นะครับเป็นแผ่นปะฉุกเฉินนะครับเขาให้มาทั้งหมด2แผ่นแล้วมีท่อนี้สำรองด้วยนะครับ การสูบลมครั้งหนึ่งเนี่ยเต็นท์มันก็ จะอยู่โครงล่างได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ความแข็งของเต็นท์เนี่ยมันจะค่อยๆยวบลงเรื่อยๆนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยัง ตั้งอยู่ได้นะครับ สูบครั้งหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์เลยนะครับ
อันนี้ก็คือที่สูบลมนะครับ เราเห็นได้ว่ารูมันใหญ่มาก เราไม่สามารถใช้ที่สูบลมจักรยานทั่วไปมาสูบได้นะครับ
เลื่อนปุ๊บเรียบร้อยครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูบ2ทางนะครับ2ทางหมายถึงเราดึงขึ้นมันก็สูบลมเข้า เราดึงออกมันก็สูบลมเข้าเพราะฉะนั้น ไม่มีการเสียกำลังโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวอะแดปเตอร์นะครับก็จะติดไว้นะครับดึงออกไม่ได้อยู่ตรงปลาย เราใช้สูบลมเต็นท์ก็ได้หรือว่าเรามี เตียงลมนะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้สูบเตียงลมได้เหมือนกัน หมุนก่อนนะครับ หมุนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจาก มันดึงออกจากปลาย ที่สูบไม่ได้นะครับเวลาหมุนเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมาก เสร็จแล้วเราก็ ใส่สลักนะครับ หมุน ปึ๊บนี่ ต่อไปก็มาถึงไฮไลท์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากที่เอาออกจากถุงแบนๆแบบนี้นะครับพอมาแผ่แล้วเนี่ย ใช้เวลาสูบลมแค่ไหน
นี่กดถ่ายแล้วเนาะ
ข้อดีอีกอย่างนะครับตอนเราเก็บเต็นท์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแยก ตัวเต็นท์กับโครงแข็งด้านนอกออกนะครับ เรา ปล่อยลมปุ๊บเราเก็บได้เลยทั้งอย่างนี้เลยครับเป็นอะไรที่สะดวกรวดเร็วมากๆเลย พอมันยุบแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเก็บเข้ากระเป๋าเต็นท์ได้เลย นี่นะครับตอนเราเอาลมออกเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาลมออกเนี่ยเราต้องเปิด วาล์วนี้ทั้ง5จุดนะครับเพื่อให้ลมออกได้รวดเร็ว ข้างในนะครับข้างในเราจะเห็นได้ว่ามันเป็น เลื่อมๆใสๆนะครับนี่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเราจับได้แล้วจะรู้เลยว่ามันมี2ชั้นอยู่ข้างใน นะครับเพราะฉะนั้นในโครงเหล็กเนี่ยมีพลาสติกหนา2ชั้น แล้วก็มี ผ้าเย็บด้านนอกนะครับ ตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะ เป็นแบบใช้ได้แป๊บเดียวพังหรือเปล่านะครับแต่นี่นอนมาแล้วถึง1เดือนนะครับยังใช้ได้ปกติดี ยังสั้นอยู่ แต่หน้าจอครั้งหนึ่ง ถุงนี่ ถือว่าพอดีนะครับ แต่ว่า ต้องรีดลมออกให้หมดถึงจะยัดเข้าถุงได้นะครับ ก็เหมือนกับเต็นท์ทั่วๆไปนะครับ ที่เขาจะทำถุงมาเล็กมากนะครับ เต็นท์ยี่ห้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำถุงมาเล็กแบบได้ยัดได้พอดีนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเต็นท์สูบลม ยี่ห้อ Heimplanet รุ่น The Cave นะครับ ขอบคุณสถานที่สำหรับการถ่ายทำนะครับ ก็คือ Campsite chan นะครับ หรือว่า แคมป์สวนฉันนะครับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ